เสียค่าใช้จ่ายไปเพิ่มไปอีกอีกเท่าตัว เพราะราคาเน็ตที่ที่น้องใช้ต่อเดือนน้องใช้ห้าเก้าเก้า เดี๋ยวแวบกลับไปกินอาหารที่บ้านกันนะตอนเนี้ย จำความอิ่มอ่ะ เอฟ ซี เอ็น กับโจ๊กนะคะสาวอาร์มี่สวัสดีค่ะ วันนี้ลมบนไม่มาเลย ลมบนมันหลอกให้ดีใจอยู่สามวันนะคะ เอฟ ซี เอ็น กับโจ๊กนะคะ กินข้าวหรือยัง ใกล้หลักชัยหรือยัง อีกยาวไกลค่ะ เมื่อวานได้หนึ่งร้อยหกสิบสองชั่วโมง เมื่อวานได้เยอะสุด หมดแล้วนะคะ จานนี้ไม่ได้เอามาใช้นาน เอามาใช้บ้าง อ่า ถ้าเป็นของสี่พันชั่วโมงอ่ะจะเหลือพันกว่า ถ้าเป็นของสามพันอ่ะเหลืออีกประมาณ สี่ห้าร้อย แต่ว่าตรงตรงช็อตอ่ะยังไม่ถึง อีกนานเลย แล้ววันเอาสี่พันอ่ะ เพราะตอนนี้ตอนนี้แค่เพิ่งได้แค่สองพันกว่า แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะทันไหม เมื่อวานเท่าแก่มา เมื่อวานเท่าแก่มาก็เลยรีบลงเมื่อวานนึกว่าเป็นผู้จัดการมาไง มันเป็นไอเฉียงเองหรือว่าเป็นของแบบว่าเท่าแก่มาเองนี่พอเปิดได้แต่พอเป็นผู้จัดการมาก็หน้าผู้จัดการดุอ่ะก็เลยไม่กล้าเปิด ก็เลยลงไวนิดหนึ่งเมื่อวาน อิ่มมาก ตอนแรกก็ว่าจะอยู่ต่อไปแหละแต่ว่าปุ๊บเห็นแวบๆอะไรใครมาออฟฟิศนะว่าแล้วงานเมื่อวานอ่ะคนที่สั่งให้น้องออกเช้าก็เป็นไอ้แว่นไงผู้จัดการก็เลยนึกว่าผู้จัดการจะมา ทีนี้ไม่ต้องรีบลง นะ ตั้งกล้องไปนานๆเลย ปิดเสียง ตั้งจนแบตหมดเลยนะ อ่าโอเคปิดเสียงนะคะมันจะมีปิดเสียงอยู่ปุ่มปุ่มนี้กับกล้องแล้วก็เพิ่มสีแล้วก็